ขอบคุณครับ
เอาละครับมาดูมวยรอบอีกคู่นะครับนี่มาเรียบร้อยแล้วเอาวันนี้น้องชายทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับน้อยป่าเช้าต้องมาจีนสติครับ
อ่าวันนี้มาชั่งน้ำหนักกับใครวันนี้เช้านี้
ครับ อาจารย์
ที่ค่ายนะ
ครับ
วันนี้ซ้อมอยู่ที่อุบลไหม
ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
วันนี้ร้อยสิบสี่
ครับ
ผลงานสามไฟต์ของเรานี่เป็นไงบ้างไหนน้องอ่ะบอกทางบ้านหน่อยดิ
แพ้โฟวิวแล้วก็ชนะคะแนนเพชรมาลัยแล้วก็ชนะน็อกเพชรมาลัยครับ
อ๋อชนะสองนะฮะ วันนี้ก็ต้องเจอกันอีกรอบวันนี้
ใช่ครับ
ภาคที่ไหนนี่ภาคที่สาม
ครับ
ก็พิกัดนี้ไหมร้อยสิบสี่
พิกัดร้อยสิบสี่
ที่ผ่านมาก็เจอร้อยสิบสี่หมดเลยเหรอ
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาพิกัดนี้
ไม่
นะ เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบห้าครึ่งครับ
ปีนี้อายุ
สิบเจ็ดครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นี่พอนะ
พอครับ
ไม่เกินสามอาทิตย์เป๊ะเลยเหรอ
ก็เลย
เลย <laughs> ต้องคุมไหมนี่ต้องคุมไหมสักกี่โลได้สี่โลได้ไหม
สี่โลครับ
ประมาณนี้นะก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่ะเรามวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
เจอเพศอะไรวันนี้ประเภท
เขาครับ
เข่าเดิน
ครับ
เราได้ถอยไปเดินป่ะ
ก็
แล้วแต่จังหวะ
ได้ครับ
ถอยมั่งเดินมั่งวันนี้นะอ่ะรูปร่างเนื้อตัวเป็นไงเมื่อเช้าคิดว่าเราโดนตั้งแต่ชกกันมาสามไฟต์นี่รูปร่างเราเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบเขามั่งหรือว่าคู่ขี้สูสี
ครับ สูสีครับ
วันนี้อยู่ที่พละกำลัง
ครับ
หมดไหมวันนี้
ไม่หมดครับ
ไม่หมดนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะคว้าแฟนคลับตัวห้ามหมดนะเว้ยผู้โดยสารเยอะ
ผักเสื้อเอาไว้ป่าด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องใจอีกอย่างหัวนะผู้โดยสาร
สวัสดีครับผมเพชรมาลัยเพชรเจริญมิตรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็หนึ่งเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
เพชรเจริญมิตร
อยู่ที่สารคามเหมือนเดิม มีใครไปเป็นคู่บังคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีพี่กุมารดอยแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
พวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็ยี่สิบแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
เราหมวดสไตล์แล้วครับ
ผมไม่เขาครับผม
อืมวันนี้เรามาเจอกับดอกไม้ป่า
ครับ
เคยเจอกันยัง
เคยรับ
กี่ครั้งละ
ก็น่าจะสองครั้งแล้ว
สองไฟต์ไฟต์ไฟต์แรกเป็นไงที่เจอกัน
ก็แพ้ครับผม
แพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
มันเหรียญร้อยสิบสี่ตอนนั้นผมต่อยต่อยไม่เกินร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสี่ก็คือเวทนี้เลย อืม แล้วไฟต์ที่สองนี่ต่อยกันที่
ตอนนั้นต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตแล้วผลเป็นไง
ตอนนั้นแพ้พลาด
แพ้อีก
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ก็คือเวทนี้อีกแพ้สองไฟต์ติดเลย
ครับ
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สามแล้วนะ
ครับ
แล้วไฟต์นี้เขาเป็นมวยสไตล์อะไรแบบไหนจำได้ไหม
เป็นซ้ายครับมวยซ้ายครับจับแข้งซ้ายครับ
อืม อืม แล้ววันนี้
ต่อยซ้าย
เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางเกมไว้เปิดเกมครับผม
อืมคือเดินหาเลย
ก็ระวังมากกว่าเดิมครับ
อ่า คือต้อง safe หน่อย แต่ต้องเอาชนะนะอืม อย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตนะครับ
ที่รังสิตนี้วันนั้นต่อยกับ ต่อยกับ
จะ เป็นเพชรยินดีครับ
อืมเป็นไงวันนั้น
ก็แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนนอีก
ครับ
วันนั้นเราแพ้กี่ไฟต์เนี่ย ยังไม่เกิดเลยเหรอ
ครับผมก็สามสามไปนะครับ
กี่ไฟต์ สามไฟต์ติดเลยเอ้ยวันนี้ต้องมาเกิดแล้วนะ
ครับผม ครับ
อืม แล้วไฟต์นี้เป็นไงร่างกาย
ก็วันนี้ร่างกายมาดีครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อย
ครับผม ครับ
พอมาแจ้งเกิดนะ
ครับผม
พอมาชนะกลับค่ายบ้างแล้วนะ
ครับ
เออไฟต์นี้เราเวทร้อยสิบสี่อีก
ครับ
ถ้าเกิดเช้าเข้าไปเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่าประมาณ
ก็น่าจะปอนด์นะครับผม
อืมก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ครับผม
อ่าวันนี้พอชนะเลยนะ
ครับ
เราคุมมากี่กิโลนะ
ก็สามสี่กิโล
สามสี่โลได้ เราต่อยมวยมารู้หมดตอนนี้เท่าไหร่ละหลักร้อยบวกยัง
หลักร้อยแล้วครับ
นะเราคนจังหวัด
มาสลามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับจะเกิดให้ได้ครับผม
อ่าพร้อมแจ้งเกิดนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับ